เราทำอันตรายเขาไม่ได้นะคะ เขาหน้าเหมือนหนูแต่เขาไม่ใช่หนูนะจ๊ะ ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน นี่ เต้าอ้วนของดาก็นอนอยู่ใน นี่ไปนู่นเขาเดินเร็วมากเลยนะ ดูความน่ารักของ น้องเม่นใช่ไหม เป็นไงคุยกับเม่นหรือยัง คุยกับเขาหรือยังอะ ทักทายเขาหรือยัง ค่ะ บ๊ายบาย แรงซุกอยู่ตรงนี้ เจออะไรไหม สัตว์โลกผู้น่ารักนะคะ มาเยือนทุกๆ สัตว์โลกผู้น่ารักนะคะ มาเยือนทุกๆ อาหารของเขาก็จะเป็นพวกไส้เดือนนะคะนี่ ดูซิว่าเขาหาอาหารได้ไหม หาได้ไหม แมวก็ทำอันตรายเขาไม่ได้นะ เพราะว่าน้องเขามีขนแบบ แหลมเนาะ พอเข้าใกล้ก็สะดุ้งแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน นี่ เต้าอ้วนของดาก็นอนอยู่ใน ดูความน่ารักของ น้องเม่นใช่ไหม เป็นไงคุยกับเม่นหรือยัง คุยกับเขาหรือยังอะ ทักทายเขาหรือยัง อาหารของเขาก็จะเป็นพวกไส้เดือนนะคะนี่ ดูซิว่าเขาหาอาหารได้ไหม หาได้ไหม ถังดินนะคะ ถังดินถังปุ๋ยหมักนะคะ ตัดภาพมาทางนี้เลยค่ะ นั่งมานั่งเฝ้านะคะ ตะมุตามิ แมวก็ทำอันตรายเขาไม่ได้นะ เพราะว่าน้องเขามีขนแบบ แหลมเนาะ พอเข้าใกล้ก็สะดุ้งแล้ว <laughs> อาหารกินนะคะ หาตัวหนอนหาแมลงเนาะ นี่ไปนู่นเขาเดินเร็วมากเลยนะ อาหารกินนะคะ หาตัวหนอนหาแมลงเนาะเขาก็ระวังตัวเขาก็ระวังตัวนะเขาเห็นเรานะ เห็นเราเดินเขาก็จะงัก สวัสดีจ้า น้องเม่นน่ารักมากเลย เห็นไหม เขาก็ระวังตัวเขาก็ระวังตัวนะเขาเห็นเรานะ เห็นเราเดินเขาก็จะงัก สวัสดีจ้า หน้าร้อนถ้าหิมะยังไม่ลงเขาก็จะยังอยู่นะคะ อาหารกินนะคะ หาตัวหนอนหาแมลงเนาะ น้องเม่นนะคะ <laughs> ทักทายน้องเม่นยังอะ <laughs> นี่คือความน่ารักของ ดูความน่ารักของ น้องเม่นใช่ไหมเป็นไงคุยกับเม่นหรือยัง คุยกับเขาหรือยังอะ ทักทายเขาหรือยัง สวัสดีค่ะทุกคน นี่ เต้าอ้วนของดาก็นอนอยู่ใน แมวก็ทำอันตรายเขาไม่ได้นะ เพราะว่าน้องเขามีขนแบบ แหลมเนาะ พอเข้าใกล้ก็สะดุ้งแล้ว <laughs> น้องแซมมี่ของเราก็นั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ไปนู่นเขาเดินเร็วมากเลยนะ อาหารของเขาก็จะเป็นพวกไส้เดือนนะคะนี่ ดูซิว่าเขาหาอาหารได้ไหม หาได้ไหม สวัสดีจ้า ไปต่อ ยามเย็นนะคะช่วงนี้ก็ประมาณ5 โมง แมวก็ทำอันตรายเขาไม่ได้นะ เพราะว่าน้องเขามีขนแบบ แหลมเนาะ พอเข้าใกล้ก็สะดุ้งแล้ว <laughs> นี่ไปนู่นเขาเดินเร็วมากเลยนะ สัตว์โลกผู้น่ารักนะคะ มาเยือนทุกๆอาหารกินนะคะ หาตัวหนอนหาแมลงเนาะอาหารกินนะคะ หาตัวหนอนหาแมลงเนาะ หน้าร้อนถ้าหิมะยังไม่ลงเขาก็จะยังอยู่นะคะ อาหารกินนะคะ หาตัวหนอนหาแมลงเนาะ น้องเม่นน่ารักมากเลย เห็นไหม แมวก็ทำอันตรายเขาไม่ได้นะ เพราะว่าน้องเขามีขนแบบแหลมเนาะ พอเข้าใกล้ก็สะดุ้งแล้ว <laughs> เขาก็ระวังตัวเขาก็ระวังตัวนะเขาเห็นเรานะ เห็นเราเดินเขาก็จะงัก สวัสดีจ้า แมวก็ทำอันตรายเขาไม่ได้นะ เพราะว่าน้องเขามีขนแบบแหลมเนาะ พอเข้าใกล้ก็สะดุ้งแล้ว <laughs> น้องเม่นน่ารักมากเลย เห็นไหม สัตว์โลกผู้น่ารักนะคะ มาเยือนทุกๆอาหารกินนะคะ หาตัวหนอนหาแมลงเนาะ ดูความน่ารักของ น้องเม่นใช่ไหมเป็นไงคุยกับเม่นหรือยัง คุยกับเขาหรือยังอะ ทักทายเขาหรือยัง สวัสดีจ้า ไปต่อ ยามเย็นนะคะช่วงนี้ก็ประมาณ5 โมง น้องเม่นน่ารักมากเลย เห็นไหม แมวก็ทำอันตรายเขาไม่ได้นะ เพราะว่าน้องเขามีขนแบบแหลมเนาะ พอเข้าใกล้ก็สะดุ้งแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน นี่ เต้าอ้วนของดาก็นอนอยู่ในแปลงซุกอยู่ตรงนี้ เจออะไรไหม สวัสดีจ้า ไปต่อ ยามเย็นนะคะช่วงนี้ก็ประมาณ5 โมง 5 โมงครึ่ง น้อง 5 โมงครึ่ง น้อง สัตว์โลกผู้น่ารักนะคะ มาเยือนทุกๆสวัสดีจ้า ไปต่อ ยามเย็นนะคะช่วงนี้ก็ประมาณ5 โมง เขากินอะไรนะ เขาจะคุ้นกับเรามากเลยนะเขาไม่กลัวนะคะ <laughs> นี่คือความน่ารักของ <laughs> นี่คือความน่ารักของ สวัสดีจ้า ไปต่อ ยามเย็นนะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณ5 โมง 5:30 น้อง ดูความน่ารักของ น้องเม่นใช่ไหม เป็นไงคุยกับเม่นหรือยัง